ครับผม
โอเคได้
ตอนนี้เป็นเวลา
เที่ยง สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาทีดูซิมาไหม
อ่า
เดี๋ยวขอดูในแฟนเพจก่อนนะ
คือวันนี้ที่มาเวลานี้ก็คืออยากรู้ว่า หลายคนจะหยุดการทานข้าวแล้วมาดูเราหรือไม่
โอเคมามามา
นะครับอ่ะก่อนอื่นสวัสดีผู้ชมทางบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับ
มา สวัสดีครับสวัสดีครับผมทนายความรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
ผมผู้ช่วยปีนัทสุขยางนะครับผมวันนี้มาพบกับรายการทนายคู่ใจนะครับ on air เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะครับวันนี้เป็นประเด็นที่ร้อนแรงพอสมควรนะครับสำหรับใครที่ติดตามแฟนเพจทนายคู่ใจกันอยู่นะครับ
หรือใครที่ติดตามอยู่ทางช่อง YouTube Channel พิมพ์คำว่าทนายคู่ใจกด Subscribe พวกเราได้นะครับ
อ่าวันนี้จะมาคุยกันเป็นเรื่องของไม่เครียดนะเป็นเรื่องบันเทิง
เป็นเรื่องบันเทิงมากเมื่อวานนะคุณเปียนะตอนที่ผมเจอข่าวตัวนี้
ครับ โอ้แต่จริงๆมันเป็นข่าวนานแล้วนะ
มันก็กลับมาใหม่เพราะว่าวันนี้เจ้าทุกข์เขากำลังให้ปากคำอยู่ที่กองปราบปรามอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์
อ๋อถ้า
ที่กองปราบไอ ซี ที นะ
ถ้าใครจำกันได้ก็คือเป็นข่าวของคุณไดไดอาน่า
คุณไดเป็นใคร
นะครับ คุณไดไดอาน่าเป็นพิธีกรและเป็นดาราสาวสวยหมวยเลย
คุณ อันนี้คือเป็นแฟนคลับด้วย
เป็นแฟนคลับด้วยนะครับชอบเป็นการส่วนตัวนะก็มีเสีย
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าเสียอะไรอะนะแบบว่าก็ส่งข้อความโพสต์มา
อืม
private ทางแชท Facebook
อืม
ส่วนตัวด้วยบอกว่าอ่า
อืมรักคุณไดมาก
ชอบคุณได
เอออ่ะแล้วมันเสียหายตรงไหน
อยากให้ อยากให้คุณไดไปดูแลให้ค่าใช้จ่ายด้วยนะเดือนละเท่าไหร่นะห้าแสน
อ่า ห้าแสนสองหมื่นบาท
อ่าบอกว่าขอขอแค่สองสามวันพออาทิตย์หนึ่งผมขอวันละสามชั่วโมงอะไรเงี้ย
ไปตีแบดมินตันกัน
เขาเขาบอกว่าอ่าต้องการซื้อความสุขทางกาย
เขาใช้คำว่าอะไร
ใช้ขอซื้อความสุขทางกาย
ก็ไปตีแบดมินตันไง
ไปยกเวทอะไร <laughs> ยกดัมเบลอะไรเนี่ย
ไปยกเวท ยกดัมเบล
เออ
จะบ้าแล้วใครจะมาจ่ายห้าแสนยกดัมเบลกัน
แต่คุณไดก็บอกว่าไอเสี่ยคนนี้เนี่ยเข้าไปดูใน Facebook เขาเนี่ยเขาคือมีลูกมีเมียอยู่แล้วนะ
มีลูกมีเมียมีครอบครัวอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็เป็น Facebook ส่วนตัวกัน
แต่ว่าต้องการแบบว่าอ่าต้องการแบบว่าสาวสวยอะไรเงี้ยมาคอยดูแล
สาวสวยหมวยอึม
ใช่
ต้องเป็นดาราด้วย
เขาบอกไม่ครับผมไม่ได้ซื้อใครฟรีๆนะผมจ่ายตังค์นะเนี่ย
อืม
เอ๊ะแล้วอย่างอย่างคุณไดโดนอย่างนี้เนี่ย
คุณไดก็เลยก็เลยก็เลยแคปแคปภาพแล้วก็เซ็นเซอร์หน้าเอามาโพสต์
คือ ครับเอามาโพสต์
เมื่อช่วงเมื่อช่วงประมาณปลายปลายเดือนเมษา
อ่าเดือนเมษาครับคืออย่างเงี้ยตอนแรกคุณไดบอกว่าจะไม่ไปแจ้งความเพราะแค่นี้ก็เขาก็น่าจะรู้ตัวและเกิดความละอายแก่ใจแต่วันนี้ผมโอ้โหโทรไปหาปอทเลยนะ
อืม อืมอืม อืมอืม
บอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ในการสอบปากคำกำลังปริ้นอยู่เนี่ยว่าคุยอะไรกันบ้างเนี่ย
ซึ่งผมบอกเลยคุณเปียนัทเลยนะที่ผมดูในข่าวในอะไรเนี่ย
ครับ
ผมบอกเลยว่า การที่คุณได๋ ไดอะน่าจะไปแจ้งความ
อืม ครับ
ในเรื่องที่มีคน
อ่า
แชทเฟซส่วนตัว
ได้ไหม
แล้วมาขอเลี้ยงดู
อ่า หมิ่นประมาทหรือเปล่า
ผม ต้องไล่ทีละประเด็น
ปอทก็บอกเขาแจ้งไม่ยังยังบอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียหายต่อรูปคดีเขานะ
ผมปอทบอกไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวทนายคู่ใจบอกเอง
บอกไม่ได้เพราะว่ามันอยู่
เดี๋ยวทนายคู่ใจ
<laughs> วันนี้ชี้ชัดไปเลย
เดี๋ยวทนายคู่ใจบอกเองเอาผิดอะไรไม่ได้เลยนะการที่คุณจะแชทเข้ามาขอใครเป็นเมียน้อยเนี่ย
ครับ อ้าว เฮ้ย
หมิ่นประมาทตรงไหน
ก็บอกว่าจะเอามาเป็นเมียน้อยเนี่ยเป็นถึงดาราดังเนี่ย
คำว่าหมิ่น คำว่าหมิ่นประมาทคือการใส่ความบุคคลต่อบุคคลอื่นการคุยกัน private สองต่อสองไม่ใช่การหมิ่นประมาทเมื่อไม่ใช่การหมิ่นประมาทย่อมไม่ผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ไปด้วย
อ้าว เอายุ่งละสิทีนี้
เพราะงั้นเสี่ยคนนี้ จะแชทไปหาผู้หญิงคนไหนเพื่อขอเลี้ยงดูสามารถทำได้
อ๋อ
สามารถทำได้ทางกฎหมาย
ถ้าผมมีเงินในกระเป๋าห้าแสนเนี่ยผมทักไปหาดาราสักคนเลย
อ่า ก็ถ้าคุณไม่อยากคุยกับผมคุณก็บล็อกผมไปซิเดี๋ยวนี้ Facebook มันก็มันก็บล็อกได้คุณก็บล็อกไปซิ
เออ โอ้โห
คุณจะมามาแคปภาพมาอะไรมาโพสทำไมใช่ไหม
อ่ะหมิ่นประมาทไม่เข้าขอดูหมิ่นซึ่งหน้าแล้วกัน
คำว่าดูหมิ่นซึ่งหน้าเนี่ย ศาลเนี่ยเคยลงความเห็นไว้เมื่อปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้วเองเหรอ
เออลงไว้ปีสองปีนะ
ยังไงครับ
ถ้าไม่กระทำต่อหน้าอย่างเงี้ยไม่ผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้าโทรศัพท์ไปด่า ไม่ผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้าถ้าโทรศัพท์ไปด่าไม่ผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้า
อ๋อ ผมเห็นแล้วล่ะในเพจทนายคู่ใจคุณทนายเคยแชร์ว่าโทรไปด่ากันไม่ปิดดูหมิ่นซึ่งหน้าซึ่งในฎีกาที่ผมไปตามอ่านคืออยู่คนละอำเภอและนี่อยู่กันที่ไหนเนี่ยก็ยังไม่รู้ตัวเลย
ใช่ อันนี้เป็นการแชทส่วนตัวไปหาการไม่มีใครเห็นด้วยเพราะฉะนั้นต่อให้มีถ้อยคำด่ากันอะไรก็ตามแต่มันไม่ผิด
แล้ว ครับ
เพราะงั้นคุณไดจะไปแจ้งข้อหาอะไรกับเสี่ยคนนี้ไม่ได้เลย
เออ
ถ้าไปแจ้งแล้วตำรวจยังบ้าจี้ไปทำเนี่ยเผลอๆจะโดนเสี่ยฟ้องกลับเรื่องแจ้งความเท็จด้วย
อืม โอ้โหแล้วไอ้
คุณไดจะเป็นจำเลยซะเอง
ไอการโพสต์แบบว่าคำอนาจารอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมดูแล้วมันมีบางคำที่เป็นสื่อแบบว่าเป็นคำอนาจารอ่ะ ขน อื้อขึ้นยัง
คืออันเนี้ยอันนี้เป็นประเด็นนะ
เออ
การที่มามามาถามว่าขนขนน้องไดขึ้นยัง
ขนแขนหรือเปล่า
ไอ้ตรงเนี้ยเป็นปัญหาที่ผมว่าอาจจะผิด
อาจจะเข้าข่ายอะฮะ
เพราะว่าถ้าถ้าเขาไปสืบว่าเอ้ยของเขาขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ขึ้นของเขาขึ้นแล้วไม่ใช่ไม่ขึ้น
เออ
อย่างเงี้ยเป็นดูหมิ่นนะ
อ๋อ
อาจจะเป็นนะแต่ว่าถามว่าผิดไหมเนี่ยผมผมบอกเลยว่าการการแชทกัน private สองต่อสองเนี่ยเอาผิดอะไรไม่ได้
โอ้ยอันนี้ชี้ชัดไปเลยวันนี้
เอาผิดอะไรไม่ได้แต่ว่าถ้าน้องไดจะไปแจ้งความผมดูในเนื้อหามีอยู่ส่วนหนึ่งที่น้องไดควรจะจะให้รายละเอียดไว้
ครับ อืม
เห็นมีว่าผู้ชายคนเนี้ยมีการ ส่งรูปกระจู
โอ้ส่งรูปกันด้วย
ส่งรูปแบบนี้เข้ามาให้
แต่สื่อเขาไม่เอามาเปิดเผยไง
มันอาจจะเปิดเผยได้หรืออาจจะเปิดเผยไม่ได้ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ
ครับ อืม
เพราะว่ากฎหมายเมืองไทยเนี่ยมันจะมีอยู่มาตราหนึ่ง
ครับ
พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ อนุ สาม เกี่ยวกับเรื่องการนำเข้าสื่อลามกอนาจารสู่ระบบคอมพิวเตอร์
อ๋อ
ถ้าเสี่ยคนนี้เป็นคนโพสต์รูปโป๊
ครับ
เห็นอวัยวะเพศ
ไม่ว่าจะเป็นของคนเองหรือของคนอื่น
เขาเขาว่าของมันนั่นแหละเขาว่าของมันนั่นแหละ
ของมันเอง
เอามาให้น้องไดดูเผื่อน้องไดอยากจะ
อ๋อ
ตอบรับ
เป็นการประกอบการพิจารณา
<laughs> ว่าเป็นการประกอบการพิจารณา
ครับ
การจะไปเป็นเมียน้อย
อ่า
ซึ่งตรงเนี้ยเป็นความผิดที่น้องไดต้องเล่นให้หนักเลยเพราะว่าการเอารูปตรงนี้เข้ามาถือว่าเขาพลาดแล้ว
ครับ
เพราะว่ากฎหมายอาญามันชัดเจนห้าปีปรับหนึ่งแสนแจ้งจับมันเลยนะคุณไดแจ้งจับมันเลย
โอ้ ทำดีมาตลอดเลยมาตายกับไอ้ลูกกระปูตัวเอง
เออเสือกโง่เอารูปเอารูปเนี่ยมันลงมันผิดไงมันลามกไง
โอ้ โอ้ยนี่หมายความว่าไอ้พวกทักเล่นแชทออนไลน์กันทั้งหลาย
อย่าส่งรูปโป๊อย่าส่งคลิปโป๊มาให้ทนายคู่ใจอีกจำไว้
ทัก ทักหยาบคายได้แต่อย่าส่งรูปโป๊
แต่อย่าส่งรูปโป๊มาขี้เกียจเซฟลงคอม
อ่าครับผมโอเคนะ
ยังมีประเด็นอีก
อันไหนครับ
เรื่องนี้มีประเด็นอีกคำถามก็คือ
มีอีก
เขาบอกว่าสัญญาผูกพันต่อเนื่องหกเดือนถ้าคุณไดยอมมาเป็นอะไรนะ
เมียน้อย
เมียน้อย
อ่าดูแลกันทางร่างกาย
มาช่วยดูแลทางร่างกายสัญญาหกเดือน
อ่าสัญญาซื้อความสุข
ถ้า ถ้าดีจะต่อให้อีกหกเดือน แต่ขอเทสก่อนหกเดือน
ครับ
คำถามที่คุณผู้ชมและคุณเบียร์นะอยากรู้
อ่ามีผลผูกพันทางกฎหมายไหม
ไอ้สัญญาไอ้สัญญาแบบเนี้ย เฮ้ยมันใช้ได้จริงเหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันใช้ได้จริงเหรอวะหกเดือนหกเดือนเนี่ยนะเดือนละห้าแสน
ใช้เงินซื้อความสุข
หกเดือนก็สามล้านเป็นการการันตีว่าถ้ายอมยอมให้ผมครั้งแรกคุณได้สามล้านแน่ๆไปตีแบตครั้งแรกปุ๊บ
อ๋อ ไปตีแบดกันครั้งแรก ครับ
คุณได้สามล้านแน่ๆ
อ่า
คำถามก็คือถ้าเกิดว่ามีการโกงกันขึ้นมาเนี่ย
ครับ
สามารถฟ้องร้องกันได้หรือเปล่าสมมุติไอเสียเนี่ย มันมาตีแค่สามชั่วโมงแล้วมันจ่ายแค่ห้าแสน
อ่า
ไอ้แล้วอีกสองสองล้านห้ามันไม่จ่าย
อ่าหมดแรงอะไรตีแบดเหนื่อย
หมดตีตีแบบเหนื่อยมากหมดแรงแล้วมันไม่สามารถจะไปตีต่อได้
ครับ
คำถามก็คือแล้วแบบนี้ เอาผิดอะไรได้ไหมถ้าสมมติสมมตินะ
ได้ไหม
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ยกตัวอย่างคุณไดนะยกตัวอย่างผู้หญิงคนอื่น
อ๋อ
ที่มีสถานะแบบเนี้ย
อืม
และโดนผู้ชายเนี่ยเอาสัญญาแบบนี้มาผูกพัน
ครับ
คุณเปียนะคิดว่าสัญญาตัวนี้ใช้ทางกฎหมายได้หรือเปล่า
ก็มันก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรมั้งครับยินยอมพร้อมใจกันทั้งสองฝ่าย
กฎหมายบ้านเราเนี่ยมันจะมีอยู่คำหนึ่งเรียกว่าขัดต่อศีลธรรมอันดีของประชาชนข้อบังคับนั้นใช้ทางกฎหมายไม่ได้
อ๋อ
เมื่อข้อบังคับที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการค้าประเวณีการผิดศีลธรรมการรับจ้างเป็นเมียน้อย
อืม อืม
สัญญาลักษณะนี้จึงใช้บังคับฟ้องร้องกันในศาลไม่ได้
โหไม่ได้เลย
เพราะงั้นไม่ว่าจะเป็นคุณไดหรือผู้หญิงคนไหนที่โดนไอเสียคนเนี้ยมันส่ง inbox ไป
เพราะว่าคุณไดบอกว่าเพื่อนๆก็โดนกันเพื่อนในกลุ่ม
อย่าไปเชื่อมัน
โอ้
ที่ผมเป็นห่วงคือแล้วอีกอีกห้าเดือนมันจะไม่ได้ตังค์
ครับ
ผมเป็นห่วงเรื่องนี้แล้วอีกห้าเดือนมันจะไม่ได้ตังค์
อ่า
เอาล่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ปรึกษากฎหมายฟรีนะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า ห้าสาม สามสามเก้าสาม
ครับผมหรือจะสอบถามนะครับผ่านทาง Line Official ของเรานะครับพิมพ์คำว่า @freelaw นะครับก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับเอาล่ะวันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทนายคู่ใจก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ